ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ยอดชายเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Florentino ใน rank นั่นเองการที่เราจะได้เล่น Florentino ใน rank เนี่ยมันมีอยู่หลายวิธีนะโดยตามปกตินะตัวละครตัวนี้จะโดนแบนตลอดนะเราจะทำยังไงถึงจะได้เล่นตัวละครตัวนี้นะตอนแรกสุดนะผมจะดูว่าใครได้เป็นฝ่ายเลือกก่อนนะถ้าเราได้เลือกก่อนเนี่ย ก็จะ ผมจะกดติ๊กว่าผมจะเล่น Florentino นะ แบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะแล้วก็เราต้องได้ Dark Slayer นะหรือ jungle นะจะเล่นเป็นแนวไหนก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็รีบเลือกก่อนนะ ถ้าเราเลือกก่อนเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์การหยิบตัวละคร Florentino ก็จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ ถ้าเพื่อนไม่เลือกให้เราก็ภาวนาให้ฝั่งตรงข้ามไม่กดนะ ซึ่งปกติก็จะกดกันตลอดนะ ส่วนอีกวิธีที่ผมชอบใช้ก็คือปล่อยให้มันหลุดไปเลยนะ แบบเราไม่ต้องแบนเลย ก็คือเราอยู่ทีมไหนเราก็ไม่ต้องแบนมันครับ เพราะว่า เราจะฝึกเล่น Florentino นะ แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งมันกด Florentino มาเราก็ฝึกชนเลนก็ได้นะครับเราก็หาตัวละครมาฝึกชนเลนกับ Florentino ก็ได้นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราสู้ไหวนะครับ ก็กดมาได้นะ ผมก็ใช้บ่อยนะ แบบปล่อยให้ Florentino มันหลุดก็ได้ แต่เรากดตัวมาสู้กับเขานะ ตอนนี้เจอเป็นเวเลสยืนเลนนะ ก็ต้องเตรียมชน เราต้องรู้ว่าเวเลสเนี่ยมันเก่งเลเวลไหนนะ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been
เจอเวเลสออกรองเท้าต้านซีซีเท่านั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสู้เขาไม่ไหวในเรื่องจังหวะนะ เราจะเสียเปรียบเขาเรื่องจังหวะนะครับ
All around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above.
ตอนสู้เราสามารถเข้าไปลองเชิงกับเขาได้นะ แบบล่อให้เขาจ่าย skill อะไรเงี้ย ผมชอบใช้บ่อยเนี่ยเขาจ่ายท่า1กับท่า2ฟรีนะ เห็นไหม
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ในตานี้ผมจะออกเป็นดาบตัดเลือดก่อนนะ เพราะว่าเวเลสมันมี skill ในการฟื้นฟูสูงนะ ผมเลยเลือกที่จะออกตัดเลือดก่อนจะออกเป็นเจาะเกราะนะครับ
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ตอนแรกกะจะดักรอเวเลสนะแต่เวเลสได้ first blood ไปก่อนแล้วนะผมต้องรีบทำเวลานะรีบเคลียร์ creep นะครับ แล้วก็ไปรอเอามังกรนั่นเอง
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.
ตรงนี้มีจุดน่าสังเกตนิดนึงนะผมเห็นว่า buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามก่อนมังกรเกิดเนี่ยยังไม่เกิดนะแต่ว่าตอนนี้มันมีแล้วแสดงว่า buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามยังอยู่นะผมเลยเดินเข้าไปรอที่จะเวทนะแล้วก็เก็บ wisp นะครับ เพราะป่าเขาเป็น carry ด้วยแหละผมเลยกล้าเข้าไปนะถ้าเป็นแบบตัวอื่นที่มันแบบแรงกว่านี้ผมก็คงไม่กล้าเข้าไปนะถ้าเป็นเอาอีเนี่ยก็เข้าไปลองเชิงได้นะต้องรอดูว่าแบบเช็คว่าเขากด skill อะไรไปแล้วบ้างนะครับ เวเลสเขาเริ่มรู้ตัวเองนะว่าสู้เราไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมเลยเดินขึ้นไปคัด creep นะมันง่ายนะต่อการกดดันเลนด้วย แถมผมมีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะ ผมเลยเดินเลือกที่จะเดินมาคัด creep เลยนะ อีกอย่างวิปอยู่ด้านบนนะมันมีข้อสังเกตหลายจุดนะทำให้ผมกล้าที่จะเดินคัด creep ตอนนี้นะ เรามีข้อมูลจากหลายๆที่นะทำให้ผมรู้ว่ารอบเนี้ยผมก็คัด creep ได้นะผมก็เลยกล้าที่จะเดินเข้าไปคัด creep อีกรอบหนึ่งนะ ผมทำให้เวเลสรู้สึกโดนกดดันนะรู้สึกไร้ทางสู้นะครับทำให้เราเนี่ยได้เปรียบด้วยนะ แบบทำให้ฝั่งมันเสียกำลังใจเนี่ยก็ทำได้นะแต่ควรทำแบบถูกวิธีนะ หลังจากตรงนี้เนี่ยผมจะไม่เริ่มกล้าเดินไปเติมแล้วนะเพราะมัน4 นาทีแล้วนะเกาะป้อมมันเริ่มหายครับเดี๋ยวเวเลสจะลอยป้อมเราง่ายๆนะผมเลยเลือกที่จะดักแทนนะ เราใจเย็นเรื่อยๆก่อนครับพยายามเดินหลบในพุ่มนะแต่ถ้าเกิดเขาพยายามใช้ skill เช็คพุ่มเนี่ยก็พยายามเดินให้เขาแบบหาตัวยากๆนะ เหมือนกับตอนเวเลสเมื่อกี้นะผมพยายามหลบ skill 2เวเลสนะทำให้เขาเนี่ยมั่นใจว่าผมไม่อยู่ในพุ่มนะทั้งนั้นที่จริงๆผมอยู่ในพุ่มนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มกล้าเดินมากขึ้นแล้วเขาก็จะพลาดนั่นเองครับทำให้ผมเนี่ยสามารถต่อเลือดเขาได้แบบเจ็บๆมากๆเลยนะเมื่อกี้ เราเคลียร์เลนเสร็จกดดันเลนเขาได้นะ ขึ้นไปป่าเขาครับ เราจะได้ไปหาข้อมูลแล้วก็อาจจะไปเก็บป่าเขาได้นะ แบบนี้นะฮะ ผมไปหาข้อมูลด้วยนะ แล้วก็อาจจะเวทป่าได้ด้วย ได้ของแถมเยอะมากครับ ตรงนี้ผมพลาดนะ ดอกไม่โดนนะ ก็พยายามเดินหนีครับ ถ้าเดินหนีเนี่ย เดินยอมโดนป้อมยิงสักนัดก็คุ้มนะ ดีกว่าเข้าไป trade กับเขาแล้วโดนลุมตายนะครับ เกือบ trade แพ้ไปนะ ดีที่ตังเรานำนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมเดินผิดจังหวะไปด้วยแหละ ก็เลย trade เกือบแพ้นะ
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly.
เราดักพุ่มนี้นะเผื่ออีกฝั่งกล้าเดินแล้วจะโดนเราฆ่าได้นะ เหมือนตอนนี้วิปเนี่ยโอ้โหเขาเดินพลาดนะ เขาคิดว่าเขามีเพื่อนแล้วเขาจะมีเพื่อนเขาจะช่วยได้นะ
Just to find
ตรงนี้ผมแอบพลาดนะ เพราะว่าแบบด้วยความที่คิดว่าตัวเองเนี่ยรอดนะ แบบผิวนะ
I hate
ก็เลยเสียแข็งด้วย แล้วก็โดนไบโอฆ่านะ ตรงนี้แบบเกือบรอดแล้วนิดเดียวเอง
the more I swim, the
ความต่างของคนเล่น Florentino นะจะโปรหรือไม่โปรเนี่ยต่างกันที่การตัดสินใจล้วนๆเลยนะว่าช็อตนี้เข้าได้ไหมช็อตนี้ไหวไหมนะ เมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะรอดก็เลยเข้าไปนะ แต่สุดท้ายก็ตายนะ ก็เลยคิดว่า เมื่อกี้ก็โชว์โง่แล้ว <laughs> ก็เลยแบบ พลาดนิดนึงนะ แล้วก็จริงๆก็ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ตัดสินใจเข้าไป trade เนี่ยผมอาจจะรอดแล้วก็อาจจะไม่ตายด้วยนะแถมยังรอดักเก็บค่าอย่างอื่นได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องใช้การตัดสินใจสูงนะ ถ้าเราตัดสินใจพลาดเราก็เล่นไม่ค่อยดีนะ
Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh.
ตรงนี้ผมเห็นแล้วนะว่าเขากำลัง teamfight อยู่นะ แต่หามุมเข้ายากมากเลยนะ ถ้าหามุมเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะ เพราะถ้าเราหามุมเข้าไม่ได้แล้วพยายามฝืนเข้าไปเราจะตายเองนะ ต้องใจเย็นๆนะเวลาเล่นนะครับ
Somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out.
Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
อันที่จริงตรงนี้เนี่ยผมเริ่มสังหรณ์ได้นะว่าเขาจะมากันเยอะนะ ผมเลยแบบค่อยๆก่อน แล้วก็พอเวเลสเขาเริ่ม trade กับเรา ผมก็เลยลอง trade กันเต็มตัวนะ แต่ว่าสรุปว่าไม่ไหวนะ เพราะว่าแบบ damage เขาเยอะนะครับ มาจากไหนไม่รู้ แถมมีตัดเลือดด้วยแหละ ผมเลยฟื้นฟูคืนไม่ทันนะ ดีที่เพื่อนเรามาซ้อนทัน ถ้าเพื่อนไม่มาซ้อนนี่ผมน่าจะตายเลยแหละ ก็ตรงนี้ทีมเราเนี่ยเล่นเลนกลางนะ ผมตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปเติมเลยนะ ไม่ทำ wave นะ เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าน่าจะทำให้ทีมเนี่ยได้เปรียบเนี่ย หลักการการตัดสินใจเนี่ยเราต้องตัดสินใจว่าทำอย่างเงี้ยทีมมันจะได้เปรียบเพิ่มขึ้นไหมนะ ถ้าเราทำแล้วปุ๊บทีมเล่นไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องทำนะ เราเอาแค่แบบ ทีมมันได้เปรียบก็พอนะ ตรงนี้ทีมเราจะเล่นด้านบนนะผมต้องรีบลงไปทำคลิปด้านล่างนะเพื่อให้ทำให้ทีมเนี่ยได้เปรียบเพิ่มขึ้นนะ สถานการณ์ตอนนี้นะผมเรียกว่าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเริ่มเกิดกันแล้วนะมันแรงมากๆเลยนะเป็นตัวละครที่แบบ แรงนะทำ damage ในช่วงท้ายเกมได้ดีนะครับ ผมเลยเริ่มไม่ไหวละรับไม่ไหวละ ตัวอื่นด้วยนะโอมาก็เจ็บหนักขึ้นนะแถมมีเวเลที่คอยละลายพวกเราอีกนะ
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid.
ตรงนี้แย่ละทอนตายนะทอนตายแน่ๆดูจากภาพตรงนี้ก็รู้ละ
Come and fly, come and fly, come and fly away with me.
รอจังหวะเขาพลาดครับถ้าเขากล้าเล่นเนี่ยเขาจะโดนเราสอยได้นะ
We'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
ตรงนี้ผมรอดักรอฝั่งตรงข้ามเดินมามั่วๆแถวนี้นะแต่เขาก็ไม่เดินเลยนะถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมากนะสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมว่าเขาน่าจะดันกลางต่อนะก็เลยเดินมาตรงนี้ไปเรื่อยๆเดินแบบ แอบๆไปเรื่อยๆครับเขาจะได้ไม่เห็นตัวเรานะ โอ้โห skill พลาดนะ ulti ไม่โดนนะตายโอเค ผมยอมแล้วตรงนี้ต้องยอมอะถ้า ulti โดนเมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะฆ่าเขาได้หมดเลยนะ
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take.
ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามตาย3ตัวนะเลยเอา Dark Slayer ได้ง่ายนะครับก็ต้องรีบชิงดีชิงเด่นกับฝั่งตรงข้ามนะเรื่องเวลานี่สำคัญมากนะครับ
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing.
ผมว่าน่าจะชนะแล้วแหละตาเนี่ยยังไงก็ชนะนะ ต่อให้ฝั่งเกิดมา5คนยังมี Dark Slayer ที่เดินมาอยู่นะ ได้เปรียบมากๆนะ ในช่วงเวลาตอนนี้นะ
Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and fly away.